เกิดอิหยังขึ้น เมื่อแม่หน่อยโพสต์แบบนี้ค่ะพี่น้อง แม่หน่อยตัดสินใจออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กของแม่หน่อย แม่น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ใส่ความรู้สึกว่า รู้สึกโดดเดี่ยว คนที่มองแค่เปลือกนอก แล้วตัดสินคนอื่นผิดๆ งานนี้นะคะ เอฟ ซี แห่ส่งกำลังใจให้แม่หน่อยอย่างล้นหลาม เกี่ยวกับโพสต์โพสต์นี้ ที่แม่หน่อยได้ออกมาโพสต์เพื่อระบายความรู้สึก ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวของเจ้าของ และให้กำลังใจลูกสาวอุ๋งอิ๋ง ที่ตอนนี้นะคะน้องอุ๋งอิ๋งกำลังต่อสู้กับงาน เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวค่ะ โดยแม่หน่อยได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กแม่น้องอุ๋งอิ๋ง ได้โพสต์ว่า ถ้าแยกแยะอะไรไม่ออก ก็บ่แม่นแม่คนแล้ว อย่ามองคนแค่เปลือกนอก แล้วตัดสินเขาในทางที่ผิดๆ คิดดีทำดี ไม่มีอะไรต้องกลัว สู้ๆ เพื่อครอบครัวของเฮา รัก อุ๋งอิ๋ง และแม่หน่อยก็ได้ใส่แฮชแท็กรู้สึกโดดเดี่ยว จากโพสต์โพสต์นี้ของแม่หน่อยนะคะ ก็มีบรรดา เอฟ ซี ของแม่หน่อย เข้ามาให้กำลังใจแม่หน่อยอย่างล้นหลาม และก็บอกแม่หน่อยว่า สู้ๆ ปากคนมันก็เว้าไปเรื่อย แม่หน่อยกับน้องอิ๋ง ผ่านเรื่องราวดราม่ามาเยอะ เรื่องแค่นี้ผ่านไปได้อยู่แล้ว คนที่มันดราม่าเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีอยู่แค่บ่กี่พวกดอก อยู่แค่ประมาณ สองสาม คนนี่ล่ะ เป็น เอฟ ซี ที่ว่า เอฟ ซี ปรสิตที่ออกมาดราม่า ก็อยากให้แม่หน่อยเข้าใจว่า แม่หน่อยนี่เนาะบ่แม่นคนทั่วไปอีกแล้ว เพราะว่าแม่หน่อยเนี่ยเป็นแม่ของศิลปินดัง เป็นแม่ของซุปตาร์คือน้องอุ๋งอิ๋ง ที่สิมีคนติดตามชีวิตตลอด แม่หน่อยเนี่ยซื้อเลขบ่ผิด ไผๆก็ซื้อได้ แม่หน่อยซื้อหวย แม่หน่อยซื้อลอตเตอรี่ มันก็เป็นสิทธิ์ของแม่หน่อย เพราะว่าคนเฮาเนาะ เพิ่นก็อยากโชค อยากลุ้นโชค แล้วเพิ่นก็ได้เลขทะเบียนรถมาใหม่ มันก็เป็นสิทธิ์ของแม่หน่อย ที่แม่หน่อยเนี่ยสิซื้อ สิเสี่ยงโชค สิลุ้นโชคของเพิ่น แต่มันก็สิมีบางคนนั่นล่ะพี่น้อง จ้องอคติ จ้องดราม่า ก็อย่างที่แม่หน่อยบอกนั่นล่ะค่ะ เป็นแม่คนมาขนาดนี้แล้ว อายุขนาดนี้แล้ว พาลูกมาฮอดส่ำนี้ เพิ่นก็มีความคิด บ่แม่นเพิ่นบ่มีความคิดเนาะ จากโพสต์ของแม่หน่อยนะ ก็มี เอฟ ซี เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย บางคนเพิ่นก็บอกว่า เลขทะเบียนรถขาวคันแรก ยังบ่เคยปรากฏนะ ว่าเจ้าของรถบ่ซื้อหวย สิมากสิน้อยก็อยู่ที่ฐานะการเงินตอนนั้น ห้าบาทสิบบาทต้องมี แต่ตอนนี้น่ะ แม่หน่อยเนี่ย เพิ่นมี เพิ่นรวย เพิ่นบ่ได้รวยหลายดอกพี่น้อง ก็เพิ่นพอมีในระดับหนึ่ง ถ้าเพิ่นสิซื้อหลักพันหลักหมื่นก็ถือว่าน้อยมาก ภาพรวมเนี่ยถือว่าแม่หน่อยสุดยอดมากมาย ที่สู้กับลูกสาวมา เก็บเงินซอยลูกสาว พาลูกสาวซื้อรถซื้อบ้าน สร้างบ้านเงินสด ซื้อที่ดิน มันก็เหมาะสมแล้ว แล้ว เอฟ ซี บางท่านที่มาดราม่าว่าแม่หน่อยเนี่ยบ่ควรเล่นเลข มีลูกคือน้องอิ๋ง ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ย บอกว่า เอฟ ซี แฟนคลับใช้หนี้กับผีพนันของแม่ของแฟนติดหวยเกินสิบล้าน ทุกมื้อนี้ยังบ่หมด ฝากให้คิดก็เพราะคำว่าบุพการีของคนที่รัก ถึงต้องยอมช่วย ห่างได้ห่างครับ ไม่มีทางรวยได้ ได้มาหมดไป ยิ่งถูกยิ่งยึดติด น้องแค่ร้องเพลงก็รวยล้นฟ้าแล้ว ถ้าไม่โดนกับตัวไม่มีทางรู้ถึงความหายนะหรอกครับ นี่ก็เป็นคอมคอมเมนต์นะคะ ที่ เอฟ ซี บางคนไปคอมเมนต์ให้แม่หน่อยเกี่ยวกับเรื่อง อ่า ลุ้นโชค ลุ้นหวย ลุ้นรางวัลเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายๆคนที่เห็นคอมเมนต์แบบนี้ ก็ได้ออกมาตอบกลับบอกว่า แม่หน่อยเนี่ยบ่ได้ติดเล่นเลขขนาดนั้น มันมีเหตุการณ์สำคัญเข้ามาถึงซื้อ ไม่ใช่เล่นทุกงวด เล่นงวดละเยอะๆ คนเราน่ะ ถ้าได้ทะเบียนรถมาใหม่ ก็ต้องซื้อเสี่ยงโชคมันเป็นธรรมดา ขนาดบอสโจรวยขนาดใด ถ้ามีเลขที่จะเสี่ยงโชค บอสโจก็สิซื้อ บ่แม่นเล่นเป็นประจำ ก็อยากให้ทุกคนแยกแยะเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแม่หน่อยเนี่ย เพิ่นก็บ่ได้ซื้อพร่ำเพรื่อเด้อค่ะ เพิ่นก็แบ่งซื้อแบ่งเสี่ยง ก็คือลางเที่ยเนี่ยลางงวด น้องอุ๋งอิ๋งก็หยิบลอตเตอรี่ให้แม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าแม่แม่โตนั่นโตนี่ บางทีน้องก็ไปซี้เลขทะเบียนรถให้แม่หน่อย แม่หน่อยก็ซื้อไว้พอได้ลุ้นโชค ได้ลุ้นหมานพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ซื้อจนเบิดจนบ่เหลือขนาดนั้น แล้วที่ไปดราม่านั่นก็คือคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นนั่นเพิ่งได้รถคันนี้รถตู้ก็เป็นรถตู้เนี่ยจากน้ำพักน้ำแรงของลูกสาวของเพิ่น และภายในครอบครัวของเพิ่นเนี่ยก็บ่มีผู้ใดเดือดร้อน ถ้าแม่หน่อยเนี่ยสิซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกับป้ายเลขทะเบียนขาวของรถตู้ แล้วเพิ่นเนี่ยโดนๆเพิ่นสิซื้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ซื้อทุกงวด แล้วก็บ่ได้ซื้องวดละหลายๆ อย่างที่แม่หน่อยบอกนั่นล่ะว่า เพิ่นรู้เพิ่นแยกแยะออก เพิ่นเป็นแม่คนถึงขนาดนี้แล้ว เพิ่นบ่ได้ว่าสิซื้อจนเงินเบิดขนาดนั้นค่ะ แล้วการที่เพิ่นเสี่ยงในระดับนี้ ก็เพราะตอนนี้เพิ่นก็เริ่มมีกำลังที่สิเสี่ยงโชคในระดับนี้ เพิ่นก็ได้เลขตัวนี้มาแล้วเพิ่นก็มั่นใจว่า เออ อยากสิเสี่ยงโชคไว้ เฮาก็บ่ควรสิไปดราม่าไปเดือดร้อนนำเงินของเพิ่นเนาะ เพิ่นสิซื้อเลขหรือซื้ออิหยังมันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่น มันเป็นเงินของเพิ่น มันบ่แม่นเงินของเฮา การที่ เอฟ ซี ออกมาเว้าแบบนี้ก็คล้ายๆว่ามันเป็นการอคติอยู่เด้พี่น้อง สาวโบแบก็เป็นคนหนึ่งที่มักซื้อ ลอตเตอรี่เนี่ยก็สิซื้อไว้ซุงวด งวดละใบ บัดคาเฮามีโชคมีลาภ ถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาไผสิไปรู้ คนเฮาก็อยากเสี่ยงอยากโชคอยากหมาน อยากได้ลาภลอยกันทั้งนั้นน่ะล่ะ การที่เฮาสิออกมาต่อว่าให้แม่หน่อยแบบนี้ มันก็เหมือนว่าเฮาเนี่ยจ้องที่สิอคติไปซะทุกเรื่องหรือเปล่า คนเฮามันก็ต้องอยากเสี่ยงโชคกันบ้างอะล่ะ หรือว่าเจ้าบ่อยากเสี่ยงถึงได้ออกมาว่าให้แม่หน่อยแบบนี้ บ่เชื่อดอกว่าบ่มีไผบ่ซื้อลอตเตอรี่พี่น้อง คนเฮาน่ะมันก็อยากได้ลาภลอยกันทั้งนั้นล่ะ แม่หน่อยเพิ่นก็เสี่ยงโชคว่าโดนๆเนี่ย เพิ่นสิได้มีป้ายทะเบียนรถลูกสาวมาให้เสี่ยงโชคค่ะ จากโพสต์ของแม่หน่อยเนาะพี่น้อง กะสิมีคอมเมนต์จาก เอฟ ซี นะคะ ที่เขามาให้กำลังใจแม่หน่อยกันอย่างล้นหลาม สาวโบแบกกะสิเลือกเอาคอมเมนต์นะคะ บางคอมเมนต์มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ แต่กะสิบ่เปิดเผยชื่อดอกพี่น้อง บางคนเพิ่นก็บอกว่าขนาดข่อยนี่ เงินยังบ่หลายนี่ ยังซื้อห้าร้อยคูณห้าร้อยเลย รถไผไผก็หวังคือกัน บ่มีดอกคนออกรถแล้วสิบ่ซื้อเลขนำป้ายแดงป้ายขาว นอกจากคนบ่อยากซื้อ คนที่ว่าเพิ่นน่ะ บุญบ่มีมั้ง เลยบ่พอใจ เลยอิจฉา งงใจ ลางคนเพิ่นก็บอกว่า ทัวร์ลงแม่จนได้ ทำไมบ่ไปทัวร์ลงคนถ่าย คิดบ้างล่ะ บอสโจเคยเตือนแล้วเรื่องนี้ ดราม่าก็มาถึงแม่หน่อยจนได้ อันนี้ก็เข้าใจแม่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นก็คนไปถ่ายเพิ่นหลายนั่นล่ะ จักว่าไผไปถ่ายเพิ่นแหน่ แล้วลางคนเพิ่นถ่ายลงนี่ มันก็อาจสิเกิดกระแสดราม่าว่าแม่หน่อยถูกหวยได้หลายบาท อ่า ลางคนก็สิมากระแสดราม่าว่าคือเล่นหลายแท้ อิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ บางคนเพิ่นก็บอกว่ามันเป็นสัจธรรมของโลก สิบ่ให้มีคนอิจฉามันก็เป็นไปบ่ได้ แค่เป็นโตของตัวเอง ทำในสิ่งที่บ่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอแล้วครับแม่หน่อย สู้ๆครับ รถคันใหม่ไผก็หวัง ขนาดเฮาเงินบ่มีก็ยังเซ็น พวกที่ชอบดราม่าก็คือคนที่ทำไม่ได้อย่างเขา ได้แต่อิจฉา น่าสงสาร กรี๊ดออกมาเลย เดี๋ยวอกแตกตาย สู้ๆเด้อครับแม่หน่อย สงสัยสิอิจฉาแม่หน่อย เพราะตัวเองเนี่ยซื้อแทบตาย ขายบ้านซื้อก็บ่ถูกคือแม่หน่อย เป็นกำลังใจให้แม่หน่อย บ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น เอิ้นฮักนางเอกน้อย มาดันซอยกัน มื้อนี้แตกสามล้านวิวแท้ละ ก็คือเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยค่ะพี่น้อง ลางคนเนี่ยที่ซื้อบ่ได้คือแม่หน่อยนั่นล่ะ คือยังว่านั่นล่ะพี่น้อง ซื้อบ่ถูกคือเพิ่น แล้วก็มานั่งอิจฉาเพิ่น เห็นเพิ่นถูกหลาย คนอิจฉาตาร้อนเนี่ย มันก็แฝงมาในทุกที่ แฝงมาอยู่ทั่วทุกมุมโลกเนาะ เป็นข่อยเป็นแม่หน่อยนี่นะ ข่อยก็ยืนยันว่าข่อยก็สิเฮ็ดคือแม่หน่อยนี่ล่ะ ข่อยก็สิซื้อ ซุมผีบ้า หาแต่เรื่องดราม่ามาดราม่าให้เพิ่น แม่เพิ่นก็ทำงานกับลูกไปนำลูกตลอด ไปนำลูกตลอดเวลา อดหลับอดนอน บ่คิดติ พ่อเอกแม่หน่อยเพิ่นก็มีรายได้จากช่อง YouTube ของเพิ่นนำ เงินเพิ่น เพิ่นก็หามาจากช่อง YouTube เพิ่นก็หาเหมือนกัน บ่แม่นว่าเพิ่นสิเอาเงินลูกมาซื้อ คิดต้องใช้สติเดะ เอฟ ซี สิมาดราม่าอย่างเดียวบ่ได้ แม่หน่อยกับพ่อเอกเพิ่นก็หาเงินคือกัน พ่อเอกเพิ่นก็มีช่อง YouTube พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เพิ่นก็มีรายได้คือกัน อย่าสิมาดราม่าว่าเพิ่นไปเอาเงินลูกสาวมาซื้อ แบบนั้นมันก็บ่แม่น แล้วอีกอย่างเพิ่นก็อยากเสี่ยง อยากโชค อยากลาภ อยากได้ลาภจากรถคันใหม่ เพิ่นก็ได้อีหลี อันซุมที่ดราม่านี่ข้อยว่า คือสิซื้อบ่ถูกนำเพิ่นนั่นล่ะ ก็เลยออกมาดราม่า เซาดราม่าดีกว่า แม่น้อยเพิ่นก็บอกแล้วว่าเพิ่นใหญ่แล้ว เพิ่นเป็นแม่คนแล้ว เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นมีสติ เพิ่นคิดไตร่ตรองก่อนตลอด เพิ่นแยกแยะออก ถ้าเพิ่นแยกแยะบ่ออกนี่ เพิ่นก็บ่แม่นแม่แล้ว แล้วก็อย่ามองคนแค่เปลือกนอก เพราะว่าเพิ่นเนี่ยก็เฮ็ดให้เห็นว่าเพิ่นดูแลลูกสาวดีส่ำใด อย่าตีค่าเพิ่นในทางที่ผิดๆ ทำดีไม่ได้กลัวอะไร สู้ๆเพื่อครอบครัวค่ะแม่หน่อย แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ